ไปดูในเรื่องของการเยียวยา อันนี้สำหรับ ผู้ที่เป็นเกษตรกร
ครับ
ที่ ประสบภัยน้ำท่วมพื้นที่ทางการเกษตร
อืม อืม
ซึ่งรัฐบาลก็ให้เงินช่วยเหลือเยียวยาอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่ง เงินช่วยเหลือนี้ก็จะแบ่งออกเป็นในส่วนของถ้าเป็นข้าวเนี่ยก็จะได้ไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท
ครับ
ถ้าเป็นพืชไร่และพืชผักไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ถ้าเป็นไม้ผลยืนต้นและอื่นๆ สี่พันสี่สิบแปด บาทนะครับต่อไร่นะครับก็จะได้รับช่วยเหลือครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ไร่ อันนี้สำหรับผู้ที่พื้นที่ทางการเกษตรของท่านถูกน้ำท่วม
อืม ครับ อืม
นะครับ ก็เป็นหลักเกณฑ์ที่ทางอยู่ในพื้นที่ที่ทางจังหวัดมีการประกาศให้เป็นพื้นที่ภัยพิบัติ
อ๋อ
และมีข้อมูลยืนยันชัดเจนโดยทางเทศบาลอบตสำนักงานเขตที่ว่าการอำเภอ
ครับ เขาจะมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแหละอา
ใช่แล้วก็มีคณะกรรมการในหมู่บ้านร่วมกันคัดกรองว่าอ่ะคุณเก่งมี
ครับ
ที่นาสิบไร่ถูกน้ำท่วมจริงก็จะได้รับเงินช่วยเหลือตามอัตรานะครับ
อืม อืม
ซึ่งตอนนี้ก็มีการทยอยจ่ายเงินเยียวยาอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยมีการจ่ายเงินช่วยเหลือไปแล้ว สามสิบ จังหวัด
ครับ
นะครับ แล้วก็ยังเหลืออีกหลายจังหวัดก็จะทยอยในการช่วยเหลือเยียวยาสำหรับพื้นที่ทางการเกษตรที่ถูกน้ำท่วมนะครับ ก็ เงินที่คุณเก่งบอกตอนแรก อันนั้นเป็นบ้านทั่วไป
ของ ปอพอ
ถูกต้อง
อา
อันเนี้ยสำหรับพื้นที่ทางการเกษตร
ของเกษตร
ใช่
อา
คือถ้าเกิดใครเนี่ยบ้านก็ถูกน้ำท่วม พื้นที่ทางการเกษตรก็ถูกน้ำท่วม
ครับ
ท่านก็จะได้รับเงินทั้งสองส่วนเลย
อา
เพราะว่าเป็นเป็นเป็นคนละคนละคนละส่วนกัน
แต่ที่แต่ที่ผมสังเกตของทั้งสองโครงการเนี้ยจะต้องเป็นการประกาศในพื้นที่เขตภัยพิบัติ
ก็ได้รับสองอย่างเลย ใช่ ก็คือเป็นข้อมูลเดียวกันนี่แหละมาจากต้นขั้วเพราะว่าจังหวัดประกาศพื้นที่นี้
อา อา ใช่ ครับ
ก็จะเป็นการยืนยันว่าโดนน้ำท่วมจริง
ใครพืชสวนไร่นาโดนเฉี่ยว ๆ แต่ไม่ได้ถูกประกาศเป็นเขตภัยพิบัติ อันนี้ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้ก็เขาจะมีการประกาศชัดเจนตามเอกสารของทางราชการ
อา ครับ อา
นะครับ